Hello, welcome to Diary on Tour Podcast.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Podcast Diary on Tour นะคะ พบกับปูวัชราพรเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวจะมีสักกี่คนที่ปฏิเสธว่าไม่ชอบ ตัวปูเองก็คงเหมือนกับหลายๆคนนะคะ ที่ชื่นชอบแล้วก็หลงใหลการท่องเที่ยวเป็นพิเศษ ถ้าเกิดมีโอกาสก็คือ อุ๊ย อยากเก็บกระเป๋าออกไปบ้าน ออกนอกบ้านอะไรเงี้ย ไปเที่ยว หน้าปากซอย <laughs> อาจารย์ที่สอนงานเขียนนะ แกบอกว่า ออกไปหน้าปากซอยนี่ก็ถือว่าได้เที่ยวแล้วนะ อย่างนี้ก็ได้นะ อะไรเงี้ย นั่นแหละ ช่อง Diary on Tour เนี่ยก็เป็นช่องที่จะบันทึกเรื่องราว การท่องเที่ยวประสบการณ์ที่ได้พบ ได้เจอได้ฟังนะคะ มาเล่ามาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังนะคะ ให้ภาพเหล่านั้นประสบการณ์เหล่านั้นเวลาได้มาฟังอีกรอบเนี่ย ให้มันชัดเจนเหมือนกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย ที่มาบันทึกไว้ก็ไม่ใช่ใครเพื่อใครนะ เพื่อตัวของปูเองเจ้าของพอดแคสต์นี่แหละ กลับมาฟังก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมาเล่าสู่ตัวเองฟังอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตัวปูเองนะคะก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าถ้าเกิด ประสบการณ์ต่างๆเราเก็บไว้แค่ความทรงจำอ่ะมันอยู่ในหัวเราถูกไหมเอาวันหนึ่งใครจะไปรู้หรอว่าเราอาจจะเลอะเลอะเลือนเลือนลืมไปก็มีมันน่าเสียดายไม่น้อยเลยนะคะ นั่นแหละทำให้ปูคิดแล้วก็ตัดสินใจเริ่มที่จะบันทึกความสุขเนี่ยไว้ที่นี่แหละ Diary on Tour นะ ประสบการณ์ต่างๆนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ฟัง เรื่องของอาหารการกินวัฒนธรรมก็ดีนะคะประสบการณ์ความรู้ต่างๆที่เราได้ไปพบไปเจอเนี่ย มีคนแบ่งปันเรามาเนี่ยมันก็จะดีเนาะเราก็ขออนุญาตเขามาแบ่งปันกันต่ออะไรเงี้ย คนจะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆได้มาแบ่งปันความรู้แบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันเสียงหัวเราะด้วยกันนะคะสำหรับปูอะ Diary on Tour พร้อมแล้วนะที่จะแบ่งปันกับทุกคน แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราก็ออกเดินทางไปเก็บเกี่ยวรอยยิ้มและเสียงหัวเราะด้วยกันเลยค่ะกับ Diary on Tour แล้วพบกันใหม่นะคะใน episode ถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ